โบกมือลาวงการ สองห้า ดาราชาย โบกมือลาวงการหลังผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบ ชีวิตแบบเก่ามุ่งสู่ชีวิตใหม่ สร้างความเสียดายและความคิดถึงให้กับเหล่าแฟนคลับอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียว จะมีใครบ้างไปติดตามกันได้เลยค่ะ ห้า เพชร สหรัฐนักร้องและนักแสดงแต่งเพลงชื่อดังจู่ๆก็ลุกขึ้นมาโพสต์ร่ายยาวเอาว่า ขอลาจากวงการบันเทิงและไม่รับงานคอนเสิร์ตอีก ต้องการใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาแต่จะยังทำเพลงให้ทุกคนฟังเรื่อยๆค่ะ สี่ คิงก่อนบ่าย เมื่อเปิดตัวพรรคพลังประชารัฐก็สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เพราะนักแสดงตลกอารมณ์ดีคนนี้ เคยออกมาขอเอายืนข้างประชาชนโจมตีการทำงานของรัฐบาลอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์อำลาวงการตลกพร้อมทั้งขอโทษแฟนคลับทุกคน บอกชัด อยากเห็นองค์กรไหนเปลี่ยนแปลงเราต้องเข้าไปในองค์กรนั้นๆ และอยากกลับไปทำงานเพื่อบ้านเกิด สาม เจสัน ยัง นักแสดงหนุ่มหล่อวัย สี่สิบสอง ได้ทำตามความฝันของตนเองสำเร็จ เข้าบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดกรมตำรวจควีนแลนด์ ออสเตรเลียประเทศเพื่อนบ้านเกิดของคุณพ่อ ทั้งยังบอกอีกว่าขอลาพักงานแสดงไปก่อน สอง จิม เจจินไต หลังจากที่นักแสดงหนุ่มมากฝีมือได้ปักหลักตั้งถิ่นฐานอยู่กับครอบครัวที่อเมริกา จนกลายเป็นข่าวดังและทำให้แฟนๆใจหาย แต่ยังไม่รู้เหตุผลว่าทำไมจู่ๆเจจินไตจึงตัดสินใจเช่นนั้น หนึ่ง ซูโม่กิ๊ก เกียรติ กิจเจริญ ได้โลดแล่นอยู่ในวงการมานานเกือบ สี่สิบ ปี สำหรับพิธีกรตัวพ่อมากความสามารถ แต่ก็มีแพลนชีวิตในอนาคตว่า ตอนนี้ลูกกำลังจะย้ายครอบครัวไปทำบ้านอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตนก็อยากย้ายไปอยู่ด้วยเช่นกัน เพราะความสุขคือการได้อยู่กับลูก